หลังคุณพิธาประกาศ หัวหน้าพรรคเพื่อไทย คุณหมอชลน่านศรีแก้วก็บอกนะครับโดยระบุ ขอบคุณพรรคก้าวไกล ที่ได้เปิดทาง สำหรับกรณีถ้าเสนอคุณพิธาผ่านไปแล้วไม่สำเร็จ โดยหมอชลน่านให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้โดยระบุนะครับว่า กรณีที่คุณพิธาเปิดทาง ถ้าโหวตนายกรอบสองไม่ผ่าน คุณหมอชลน่านไล่เรียงว่าการพูดคุยระหว่างสองพรรคคือเพื่อไทยกับก้าวไกลเมื่อวันศุกร์ ไม่ได้พูดประเด็นนี้ วันนั้นคุยกันระดับหนึ่งแล้ววางแนวทางจะหารือกับ8พรรคในวันอังคารที่จะถึงนี้ หมายถึงก้าวไกลเพื่อไทยและบวกอีก6พรรค ที่ประกาศตัวเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล โดยระบุว่าวันอังคารจะคุยกันอีกครั้งหนึ่ง การที่คุณพิธาประกาศการเปิดโอกาสให้เพื่อไทยตั้งรัฐบาลเป็นประเด็นของคุณพิธาเอง เป็นสมมติฐานว่าถ้าไม่ผ่านก็เป็นแนวทางนี้ ก็ขอบคุณคุณพิธาถ้าจะเปิดโอกาสอย่างนั้นแต่เรายังไม่ได้พูดคุยกัน นี่คือ พรรคเพื่อไทย แต่รายละเอียดที่น่าสนใจท่านผู้ชม ออกมาจากทางด้านของคุณภูมิธรรมเวชยชัย คุณภูมิธรรมรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้ เล่าถึงการหารือของแกนนำสองพรรคเมื่อวันศุกร์ โดยระบุนะครับท่านผู้ชมครับ ที่ได้คุยกันเนี่ยมันมีประเด็นเรื่องการที่ก้าวไกลไปเสนอแก้รัฐธรรมนูญ272 สรุปออกมา ข่าวเหมือนกับว่าจะเคลื่อนเรื่องนี้ไปด้วยกันซึ่งความจริงมันไม่ใช่ ประเด็นนี้สองพรรคจะมีความเห็นต่าง การจะแก้รัฐธรรมนูญมาตรา272ปิดสวิตช์สว การคุยกันเมื่อวันศุกร์ต่างฝ่ายเห็นต่างกัน แม้เป้าหมายอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันก็ตามที ก็เลยให้ต่างฝ่ายต่างกลับไปคิด แล้วค่อยกลับมาหารือกันอีกทีร่วมกับ8พรรควันอังคารนี้ แล้วก้าวไกลกับเพื่อไทยก็จะสรุปร่วมกันอีกครั้ง ก่อนจะเข้าที่ประชุมร่วมรัฐสภาในวันพุธ เรื่องกรณี272จึงยังไม่มีข้อสรุป คุณภูมิธรรมระบุว่า272เพื่อไทยเนี่ยเห็นว่า ข้อเสนอของก้าวไกลไม่มีกรอบเวลาชัดเจนว่าจะทำไปอีกนานเท่าไหร่ เพราะประเด็นนี้ เห็นชัดอยู่แล้วว่าเสนอไปคำตอบคืออะไร มันเป็นแต่เพียงการแสดงสัญลักษณ์ของการต่อสู้ให้สังคมรู้ว่าสวเป็นอุปสรรคต่อการแก้รัฐธรรมนูญซึ่งสังคมก็รู้อยู่แล้ว เพื่อไทยก็เคยเสนอก็ไม่สำเร็จ เงื่อนไขความสำเร็จ ต้องได้เสียงจากสว86เสียง และยังต้องมีเสียงสสฝ่ายค้านอีก 20% เพราะฉะนั้น คุณภูมิธรรมบอกว่าการโหวตคุณพิธาในสภา ยังได้สวแค่13 64ยังหาไม่ได้86เสียงสวมันยากขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้น เพื่อไทยมองว่าก้าวไกลไปเสนอแก้272ทั้งที่รู้ว่าถึงอย่างไรก็แก้ไม่ได้ ก็ต้องให้ชัดเจนว่าเสนอเพื่อประโยชน์อะไร ความจำเป็นก่อนอันอื่นก็คือจะต้องตั้งรัฐบาล แล้วจะหานายกคนไหนไปเสนอ เพื่อให้ได้รับการยอมรับจากรัฐสภา นี่คือประเด็นที่เราหมายถึงเพื่อไทยเสนอว่าควรต้องทำให้สำเร็จก่อน ขณะเดียวกัน คุณภูมิธรรมบอกนะครับว่า สิ่งสำคัญคือขณะนี้ ต้องถามว่าเราจะยืนยันเสนอคุณพิธาเป็นนายกอยู่หรือไม่ซึ่งจริงๆ ก็ยืนยันตามข้อตกลงร่วม8พรรค จะผลักดันให้เกิดรัฐบาลประชาธิปไตยให้ได้ ก็คิดกันว่าจะสู้ให้คุณพิธาให้ถึงที่สุด แล้วก็สุดความสามารถ แต่พอผลการโหวตเมื่อ 13 กรกฎาคมออกมา ได้แค่324ไม่ถึง376เราก็เสนอว่าหมายถึงเพื่อไทยก็เสนอว่า อะไรที่ชัดเจนต้องกลับมาคิดว่าจะทำยังไงต่อ แล้วมันก็มีปัจจัยสำคัญก็คือได้ยินว่าจะมีกรณีเสนอรัฐบาลเสียงข้างน้อยแข่ง ก็หมายถึงพลเอกประวิตร ก็ต้องมาพิจารณาเพราะฉะนั้น จริงไม่จริงก็ยังไม่รู้แหละไอ้ที่จะเสนอแข่ง มันก็ต้องมาว่ากันในประเด็น วันที่ 19 คือวันพุธข้อที่ 1 เสนอชื่อคุณพิธาซ้ำได้หรือไม่ประการใด และข้อที่ 2 ประเด็นสำคัญก็คือถึงวันนั้น เกิดประธานวินิจฉัย แล้วเกิดกรณีที่คู่ต่อสู้หมายถึงอีกขั้วหนึ่งเกิดเสนอแข่ง มันก็มีโอกาสที่จะเกิดปัญหาขึ้น นั่นก็แปลว่าข้อที่ 1 เกิดวินิจฉัยออกมาหรือใช้เสียงข้างมากในรัฐสภา เชื่อคุณพิธาตกไป ต้องคุยกันก่อนว่าถ้าเกิดแบบนี้จะทำยังไง
ค่ะ
หรือ 2 กรณีขั้วรัฐบาลเดิมเสนอชื่อแข่งถ้ามันเกิดจะทำยังไง เพราะมันอาจจะกลายเป็นการไปโหวตให้กับอีกขั้วหนึ่ง เพราะฉะนั้น คุณภูมิธรรมก็บอกนะครับท่านผู้ชมครับว่านี่เป็นโจทย์ต้องเอากลับมาคิดกัน จะเสนอกันยังไง วันพุธที่จะถึงนี้ ถ้าเสนอแล้ว คุณพิธา คิดว่าจะได้ พรรคร่วม8พรรคก็จะเสนอไม่มีปัญหา ก็จะให้คุณพิธาได้ทดลองว่าถ้าอีกรอบ ถ้าเกิดเสียงไม่ได้ต่างไปจากเดิม หรือ มันน้อยหรือมากไปกว่าเดิมไม่มาก ก็ชัดเจนว่าไปไม่ได้ ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง คุณภูมิธรรมบอกว่าคงไม่มีการเสนอไปเรื่อยๆรอไปจนกระทั่งสวหมดวาระในเดือนพฤษภาคมปีหน้าเพราะฉะนั้น มันก็มาดูตรงนี้ว่า วันที่ 19 จะโหวตกันยังไง สุดท้าย ก็ต้องกลับมาในประเด็นที่ จะต้องหารือกันให้ได้ ก่อนที่จะถึงวันพุธ
ค่ะ
วันพุธ โหวต วันอังคาร8พรรคประชุม แต่ระหว่างนี้ คุณภูมิธรรมก็บอกก้าวไกลสามารถต่อสายได้ตลอดเวลา นี่คือกรอบที่คุยกันซึ่ง คุณภูมิธรรมยังบอกด้วย ก้าวไกลยังบอกว่าอยากได้เวลาในการเสนอชื่อคุณพิธาเป็นนายกอีกครั้ง แล้วอยากจะทำแก้272ควบคู่กันไป ทางเพื่อไทยได้บอกไปว่าก็คิดให้ดีเคารพในความเห็น ให้กลับไปทบทวนดู แล้วมาหารือกันในเช้าวัน ที่18ก็คือวันอังคาร คุณภูมิธรรมบอกว่าเมื่อวานนี้ ที่คุณพิธาพูดออกมาก็ดูดีแล้วก็ต้องขอบคุณ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ เหมือนกับว่าก้าวไกล จะขอทดลองอีกครั้งหนึ่ง แล้ว ถึงตอนนั้น ถ้ายังไม่ได้ เสนอให้เพื่อไทยเป็นแกนนำ แต่ทั้งหมดนี้ คุณภูมิธรรมบอกว่า มันจะต้องหารือกันให้จบกันก่อนจะเข้าไปโหวตว่า ถ้ามาเกิดกรณีอย่างนี้ จะทำยังไง
ค่ะ
เกิดชื่อพิธาตกไป หรือถ้ามันเกิดกรณีอีกขั้วหนึ่งเขาเสนอแข่ง ทั้งนี้ทั้งนั้น ยืนยันนะครับอันนี้คุณภูมิธรรมระบุ มีการถามว่ามองยังไงที่คุณพิธาออกมาพูดก่อนที่จะตกลงกัน คุณภูมิธรรมบอกว่าคิดว่าคุณพิธาคงมีเจตนาดีที่จะให้กำลังใจกับประชาชนว่ากำลังต่อสู้ ไม่ได้ขัดข้องตรงนี้ ชื่นชมสิ่งที่คุณพิธาออกมาประกาศ เป็นคลิปอย่างที่ได้ฟังกันไป แต่ในเกมการต่อสู้ให้ฝ่ายประชาธิปไตยกับประชาชนได้ชัยชนะ เพื่อเข้าไปเป็นรัฐบาลในการแก้ปัญหา อันนี้ ที่ไล่เรียงกันมาก็ยังเห็นต่างกันอยู่ ก็ต้องคุยกันต่อไป นี่ ท่านผู้ชมฮะ ประเด็นก็คือว่า ชัดๆเพื่อไทย ต้องการจะเห็นว่า ก้าวไกล จะมาบอกว่าจะเข้าไปโหวต และถ้ามันเกิด1จะทำยังไง
ค่ะ
ถ้ามันเกิด2จะทำยังไง และไอ้ที่แก้272ที่บอกว่าจะทำคู่กันไป ประเด็นก็คือว่า เพื่อไทยกำลังถามว่า มัน ไปถึงขนาดไหน กรอบเวลามันไม่ชัดเจน ท่านผู้ชม พอนึกภาพ